สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอตัวอุปกรณ์ทำความสะอาดหูฟังนะครับ ผมมี สั่งมาสองรุ่นนะครับ ก็ขนาดต่างกันพอสมควรนะครับ รุ่นหนึ่งราคาอยู่ประมาณ สามสิบ บาท อีกรุ่นหนึ่งประมาณ ยี่สิบหก บาท อันตัวเล็กเนี่ยคือ ยี่สิบหก บาท ในตัวอุปกรณ์ที่เราได้มาเนี่ย ถ้าตัวรุ่นที่มันเป็น สามสิบ บาทเนี่ย ก็อุปกรณ์จะได้ค่อนข้างหลายอย่างหน่อย แต่ว่าเวลาพกพาอาจจะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยนะครับ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวแปรงปัด คีย์บอร์ดนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานก็ถือว่าปัดได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวทำความสะอาดหน้าจอ ซึ่งตัวนี้ผมลองใช้แล้วก็ไม่ค่อย work นะครับ เพราะว่ามันมัน clean ก็ไม่ค่อยได้สะอาดเท่าไหร่ พอแกะเข้ามาด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถอดคีย์บอร์ด อันนี้บอกได้ตรงๆว่าผมยังไม่ได้ลองใช้นะครับ เพราะว่า คีย์บอร์ดที่ผมมีก็ยังไม่ได้ลองแกะมานะครับ ด้านในเนี่ย จะมีตัว สเปรย์ทำความสะอาด ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ขนาดอยู่สักประมาณหนึ่งก็ใช้ฉีดก็สำหรับหน้าจอโทรศัพท์หรือว่าอะไรเนี่ยผมว่าโอเค แต่ว่า พวกหน้าจอด้านผมก็ยังไม่ได้ลองฉีดดูนะครับ แต่ว่าที่ใช้ดูก็ถือว่า clean ได้สะอาดดี ส่วนตัวไฮไลท์มันก็คือตัวปากกาที่ใช้ทำความสะอาด มันก็จะมีสอง สองด้านนะครับ พอเราพลิกด้านหนึ่งออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นตัวทำความสะอาดด้านในนะครับ สำหรับใช้ตัวขัด ด้านในของตัว หูฟังที่มันเป็นพวกก้านยาว ก็ถือว่าดีกว่าใช้ cotton bud นะครับ เพราะว่ามันเข้าได้ค่อนข้าง เรียกว่าพอดีเป๊ะเลยกับตัวช่อง หลังจากที่ใช้ก็ถือว่า ทำความสะอาด clean ออกมาได้ค่อนข้างในราคา สามสิบ บาท ผมว่าโอเคเลย แล้วก็พอพลิกมาอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็น ตัวไว้สำหรับเขี่ย พวกเศษสิ่งสกปรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้ามมันจะเป็น ยางนิ่มๆนะครับ ก็น่าจะไม่ทำร้าย ตัวหูฟังที่ ชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่า ถ้าพวกตัวไหนที่มันซอกซอนลึกๆเนี่ย ตัวด้ามยางอาจจะเขี่ยค่อนข้างยากนะครับ และตัวด้านนี้เนี่ยมันจะมีแปรงทำความสะอาดเล็กๆ เอาไว้ปัดพวก เศษฝุ่นตามพวกตะแกรงของหูฟังนะครับ ด้านในเนี่ย ก็ผมว่าโอเคเลย ใช้ก็ค่อนข้างดีอยู่ นะครับ ขัดทำความสะอาดพวกเศษตะแกรงเศษขี้ฝุ่นออก ก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ผมว่ามันเหมาะกับการตั้งไว้ที่บ้านนะครับ ไม่ค่อยเหมาะติดกระเป๋าเท่าไหร่ เอาไว้ทำความสะอาดพวกโน้ตบุ๊กคีย์บอร์ดพวกอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเค แล้วก็ทำสะอาดหูฟังได้สำหรับรุ่นเล็กเนี่ยเราอาจสามารถติดไว้ในกระเป๋าได้นะครับ เพราะว่า ตัวอุปกรณ์มันจะค่อนข้างเล็ก นะครับ มันก็จะมีแปรงทำความสะอาด นะครับ เล็กๆเหมือนกับตัวเมื่อกี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก้านมันจะเป็นเหล็กนะครับ ตัววัสดุตรงนี้มันจะเป็นโลหะ เอาไว้สำหรับเขี่ยพวกเศษเล็กๆออก ก็ผมลองใช้ดูก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องระวังมือเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นโลหะนะครับ อาจจะทำรอยขีดข่วนได้ แล้วก็พอเสียบกลับมาอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นตัว คล้ายๆเหมือน cotton bud ยาวเหมือนลักษณะตัวเมื่อกี้ครับ ใช้ทำความสะอาดพวกไอ้หูที่มันเป็นก้านยาวๆ ก็ถือว่าใช้ได้โอเคเลยนะครับ ถ้าถามว่าตัวไหนคุ้มกว่าก็ รุ่นนี้ สามสิบ บาท รุ่นนี้ ยี่สิบหก บาท ก็ รุ่นนี้ก็อาจจะถือว่าคุ้มกว่านะครับ เพราะว่ามันมีพวกแปรงเอาไว้ทำความสะอาดพวก คีย์บอร์ดได้หรือว่าอะไรเนี่ย แต่ว่าแล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์ ซึ่งพอหมดแล้วเนี่ยเราก็อาจจะหาสเปรย์ พวกน้ำยาทำความสะอาดหน้าจอมา ใช้โดยเฉพาะก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ ถ้าในแง่ความคุ้มราคา สามสิบ บาทก็โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าพกพาติดไว้ในกระเป๋าเผื่อ เวลาเจอพวกคราบขี้ฝุ่นหรือมีคนอื่นลองใช้ อยากจะขอลองทดลองหูฟังเรา เราไม่อยากอายก็ใช้ตัวนี้เขี่ยๆออกหน่อยก็ถือว่าโอเคนะครับ ยี่สิบหก บาท แล้วก็พกพาค่อนข้างสะดวกเล็กกระทัดรัด ขอบคุณที่รับชมนะครับ